สวัสดีครับ FC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะครับผมเนาะวันนี้พอเที่ยงมาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าน้องครับผมน้าน้องคนนอนนาเนาะครับผมเนาะเพิ่นนอนแต่หน้าบอกเคยขึ้นบ้านครับผม แต่ว่ากับฝันดีดีเพิ่นว่า ฝันดีดีครับ ฝันเห็นผีให้ผีหน้าผีเจ้าที่เจ้าทาง มาบอกมากลางคืนนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็เป็นความฝันเนาะบอกเลขสิได้ตัวใดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้อง ไปสอบถามกับน้าน้อง จากปากน้าน้องพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาร์ด้า chanel หลักสตาร์ด้า channel V2 ด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปไปเลยครับไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผมกราบสวัสดีครับน้าน้องกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีน้านองคนฝันแม่นว่าซั่นได้ยินข่าวมา
ครับ
เกือบแตก3ตัวงวดที่ผ่านมาให้666เจตัง
666
เออก็บอกว่า606ก็บอกว่า
ครับ
สวัสดีครับน้องอะไรครับเนี่ย
น้องหยังน้อนี่
น้องอะไรครับ
น้องหยังครับ
น้องประเสริฐป่ะครับน้องประเสริฐแล้วรูปรอเถอะเด้อ
แต่งวดก่อนๆนะครับสามตัวแตกถือตัวโตดเนาะครับก่อนๆหน่อยครับ แล้วก็บ่ฝันอีกเลยมาฝันตองหกมาออก606เป็นผู้ที่สำคัญครับ FC เนาะครับพอเทื่องเจตัง
ค่ะ
แมน
ต้องมาติดตาม ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าคือเก่าครับ มานอนหน้าบ่ขึ้นบ้านนกนี่ครับน้านองของเฮาครับ
นอนแต่อยู่หน้า
ครับ
น้านองนอนนาที่
แม่นนะนอนนองนอนนา
น้านองนอนนา
บรรยากาศดีอยู่บ่คะน้าน้องอยู่หน้าเฮา
ให้มอบหน้าที่ให้เจตังซะมันสิสวนกัน
ครับ
บ่แอมถามเลยค่ะ
ว่า เจตังเลยครับผม
เจ๊ตังมาที่หลังเลยบ่รู้ว่าที่ไปที่มาเพิ่นสิจังไดจังซี่นะ
ส่วนมากสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นครับ
ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางอยู่ภูมิอยู่นี่แหละครับเพิ่นดีเพิ่นมาให้โชคตลอดเนาะครับน้าน้องเนาะครับมื้อนี้ว่าฝันอีกแล้วว่าซั่นแนวไหนครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฟันจังไดน้อค่ะ FC เดินทางมาไกลเทื่อได้ฟังได้อันน้าน้องเพิ่นเว้าเพิ่นเล่าเทื่อมีแนวทางฝาก
ครับ
FC เนาะค่ะเนาะฝันว่าจะไดน่ะ
ฮะ
ฝันว่าจังได
ก็ใส่ความคิดก่อนครับ แนวและสไตล์เพิ่นแนวนี้แหละครับ
สไตล์แนวนี้ค่ะ
ครับ
ใจเย็นๆ
ครับใจเย็นๆครับแนวนี้แหละครับ
สไตล์เป็นแนวนี้
ความฝันกะคือว่าแหละเนาะบางเทื่อมันก็บ่อยากเล่าเด้ แต่ว่าบางเทื่อมันก็ได้เป็นตูแล้วแต่หม่องแต่บอนคือกัน
คันถ้าเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าสั้นๆเด้นี่
แม่นบ่
ครับเพิ่นนั่งคิดอยู่ของเพิ่นตอนนี้ล่ะ
อ่ะเฮาเว้าหลายก็เพิ่นได้นี่เนาะ
ครับแม่นครับ ครับ เพิ่นมาหาบ่ครับน้าน้อง
ฮะมาหาอยู่
มาหาอยู่คือเก่าเนาะอุ้ยสาธุสาธุ
เป็นผีหน้าบ่ครับ
พี่หน้าที่เจ้าที่ทางคนนี้นะ
โอ้ผีหน้าผีเจ้าที่เจ้าทาง
ผีเจ้าที่เจ้าทางมาหา เพิ่นมาว่าแนวไหนล่ะครับ
บอกเลขบอกหวยเก่านั่นนะ
บอกคือเก่าเลย
เป็นผีผู้หญิงหรือผู้ชายครับผม เจ้าที่อยู่นี่ เพิ่นเป็นแม่หญิงบ่ครับ เป็นผู้หญิงเฒ่าจังซี่บ่ครับ
หญิงเฒ่านี่นะ
ครับ
แสดงว่าน้าน้องสิมีจิตสัมผัสกับเพิ่นอยู่เรื่อยแม่นบ่ครับผม
มีอยู่
อ๋อ มางวดนี้เพิ่นมาว่าจังได๋เนี่ยครับผม
ก็บอกอยู่นะ
อันบอกคือเก่า อ้าว บอกคือเก่าก็บอกคือเก่าเนาะครับ เพิ่นบอกตัวไหนครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ สามตัวเลยครับ
เอฟซีก็อยากฮู้จัก
แม่น
อยากฮู้จักเนาะ
ครับ
ผู้บ่เว้านี่แหละอยากฮู้จัก
ครับ ครับ
โอ้ 195
195 นั่น
ได้แล้ว
195 บนนี่นี่
195
ครับ
เพิ่นมาดึงขาน้าน้องบอกได้บ่ครับ
ครับ
เขย่าอย่างแฮงเลยแม่นบ่
195 นะคะท่านผู้ชม
195 เอาสองตัวละครับน้าน้อง
สองตัว 53 ครับ
53 นะ
53
สุดยอดเลยครับ 53 เอาครับ เอฟซี ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะ งวดนี้ครับ วันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องๆ
ครับ ขอบคุณครับน้องๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับน้องๆ ขอบคุณหลายๆ ครับ
เนาะ ได้มาแล้วครับ 195 195
น้าน้อง น้าน้องถือ
ตัวเลขของน้าน้องประจำของงวดวันที่ 16 กันยายนเนาะ เป็นผีเจ้าที่ผีนาอีกแล้วครับผม มาดึงขา คล้ายๆ ว่าปลุกให้มาเอาตัวเลขจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ในความฝัน 195 195 53 เนาะครับผมเนาะ สองชุดแขนๆ เลยครับท่านผู้ชม อ่ะ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับ บ่ว่าจะเป็น 195 หรือว่า 53 ก็ให้เป็นเลขท้ายของรางวัลที่ 1 เนาะครับผมเนาะ สามตัวสองตัวล่างจังซี่เนาะครับผมเนาะ อ่ะ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน ถูกหวยได้เบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคน ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ให้มีโชคมีลาภกันทุกๆ คน คลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ